สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักวันนี้เป็นวันที่ 7 ของเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้การไฟฟ้าเข้ามาติดตั้งสายไฟนะคะ หน้าบ้านของพี่อ้อยเลยนะคะ ตรงนี้กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เสียงให้เจี๊ยวจ้าวไปหมดค่ะ พี่อ้อยก็ ถ่ายรูปเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำวิดีโอเอาไว้นะคะนี่ค่ะกำลังติดตั้งค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังเอาเสาขึ้นไปเพื่อที่จะติดตั้งสายนะคะ นี่ค่ะกำลังทำอย่างขมักเขม้นเลย ค่ะ เก่งมากค่ะ ช่างไฟเนี่ยเขาเก่งนะเขาเรียนมานะขึ้นที่สูงโอ้เป็นพี่อ้อยแล้วกลัวมากเลยนี่ค่ะ เขาแข็งแรงนะคะถึงแม้จะมีเครื่องทุ่นก็จริงค่ะแต่ว่าการดึงเสาไฟขึ้นไปเพื่อเสียบเข้าไปใน สกรูนะคะในรูนะคะในรูสกรูเนี่ยไม่ใช่ของง่าย ก็พยายามที่จะดึงค่ะแล้วก็ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สองคนนะคะ กำลังทำอยู่ นะคะ นี่ค่ะ นี่คือหน้าบ้านของพี่อ้อยนะคะอันนี้เป็นเสาหัวมุมเลยหัวมุมที่จะเข้าซอยค่ะของพี่อ้อยจะมีซอยเข้าไปแล้วก็ลงไปในแม่น้ำข้างหลังบ้านนี้นะคะ ยาวประมาณ500 เมตรนะคะความลึกนะคะความที่ถนนเข้าไป ถึงหลังบ้านเนี่ยประมาณ 500-600 เมตรนะคะถึงแม่น้ำนะคะเขาเรียกแม่น้ำแควใหญ่นะคะ นี่ก็คือพวกช่างนะคะช่างที่กำลัง เอาเสาเล็กนะคะขึ้นไปเพื่อที่จะ ขันสกรูน็อตเข้าไปที่จะโยงสายไฟนะสายไฟเป็นสายไฟแรงสูงนะคะเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะต้องคอยดู นะคะ พี่อ้อยถ่ายรูปไปกลัวไปเหมือนกันนะคะเนี่ยนะยังไงก็ขอให้พวกเขาทั้งหมดปลอดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเสาเล็กๆนี้ก็ต้องทำใหม่ต่อใหม่ขึ้นไปเพื่อที่จะดึงเข้าไปในสกรูนั่นนะคะมันจะมีรูนะคะแล้วก็มีสกรูขันน็อต ที่เขาต้องเอาลงก่อนนะคะ จะทำอะไรต่อก็ไม่รู้ ค่ะ วันนี้ก็พี่อ้อยก็อยู่บ้านนะคะ ดูดวงเสร็จ ไปสองท่านแล้วค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวก็จะมาแล้ว ก็รอดูอยู่นะคะ นี่ค่ะ ไม่เข้าไปใกล้แล้วค่ะอยู่ไกลๆหน่อยกลัวเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ได้แต่ภาวนานะคุณพระทัพพระคุณพระสงฆ์นะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก นะจนดลบันดาลดลจิตดลใจขอให้ปลอดภัยนะคะ จากคนที่ขึ้นไปบนเสาไฟนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มอากาศเริ่มเย็นลงค่ะเกือบจะหนาวนะคะอากาศเย็นๆพอดีพอดี เกือบหนาวแล้วค่ะ มีแววว่าจะมีลมหนาวนะคะวันนี้เป็นวันเสาร์ของวันที่7ของเดือนพฤศจิกายน 2563 นะคะเนี่ยค่ะอากาศมืดครึ้มเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะอันนี้รถการไฟฟ้านะคะ จะมาอย่างนี้แทบทุกวันเลยนะคะ ยังมีความสุขจังเลยเนาะรถก็มีเปลนอนนะคะ นี่ค่ะนี่ก็คือบ้านพี่อ้อยนะคะเนี่ย หน้าบ้านเลยนะคะ นู่นค่ะ <laughs> ให้ปลอดภัยนะคะ นะ ให้พระคุ้มครองนะ จ้ะ <laughs> แข็งแรงนะ ดีอันนี้วันนี้จะขึ้นไปกี่เสาแล้วเนี่ยเสานี้แล้วก็ขึ้นอีกเสาไหนมั่งเนี่ย เหรอทั้งหมดเลยแล้วอันนี้เมื่อไหร่จะเอาออก
เดี๋ยวต้องรอดับไฟครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องรอดับไฟรอบครับ
อ๋อถ้าหากว่าต่อเสร็จก็เอาออกใช่ไหมอ๋อเอาออกไปสักทีเหอะมันทิ่มแทงหัวใจพี่เหลือเกิน มันทิ่มแทงหัวใจพี่เหลือเกิน เอาออกซะ พี่จะได้เคลียร์หน้าบ้านให้สวยๆทำใหม่ อ่ะโอเคนะคะเอาแค่นี้นะคะ ไม่ถ่ายต่อแล้วค่ะนะ